สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องนาเดียจะมาทำอาหารเมนูคือ ไข่เจียวไก่สับค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะลูก
ห้องครัวค่ะน้องนาเดียกำลังสับไก่อยู่นะคะ
โอเค
สับไก่ไปเลยค่ะ ตอนนี้ไก่ละไก่ เมื่อกี้พูดผิดนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน ต่อไปน้องนาเดียจะทำเมนูกุ้งคั่วพริกเกลือนะคะพริกเกลือ
หรือว่ากุ้งผัดพริกเกลือของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นสูตรแบบว่าที่เราทำกันทานกันเองนะคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่
เริ่มผัดกุ้งคั่วพริกเกลือกันค่ะ
ทำกุ้ง กรุ้งค่ะกรุ้งใช่ไหมคะที่บ้านเรียกกรุ้ง กุ้งคั่วพริกเกลือระวังมือค่ะ
<laughs> ค่ะ
อยู่ห่างๆนะคะ อันนี้นาเดียเขาจะเป็นคนที่อยากที่จะทำกับข้าวมากเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่แม่จะทำกับข้าวเขาก็จะอยากทำนะคะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
<coughs> ขออภัยค่ะ
<laughs>
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คุณแม่จะขออนุญาตใช้เป็นเนยนะคะ เพราะว่าเนยเนี่ย จะหอมกว่าน้ำมันนะคะ
ใช่ค่ะหอมมากหอม
เนยรอเนยแป๊บหนึ่ง
มาก ผัดเนยอยู่นะคะ
โอเคค่ะ เนยละลายแล้วเราก็มาใส่เป็นกระเทียมคั่วไปให้หอมนะคะ
หอมมากทุกคนตอนนี้ หอมเวอร์หอม
ถูกเพราะว่า
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมมันจะไม่สวยเข้ากันนะคะ นี่เราก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ หอมหรือยังคะลูก
ใช่ค่ะ หอมมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ เราจะเร่งไฟนิดนึงนะคะ เมื่อกี้
อาจจะมีเสียงเครื่องดูดควันนิดหนึ่งนะคะ
โอเค เสียงเหมือนเครื่องบินใช่ไหม
<laughs>
ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันเลยนะคะ ทุกคน
ใช่ค่ะ
ทีนี้แต่ละบ้านจะชอบอะไรไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เราก็
ใช่
ใส่ลงไปก่อนอื่นขออนุญาตใส่เป็นผงรสดีนะคะ
นัวค่ะใส่นี้แล้วนัวเลยค่ะ
เบาๆแล้วก็ ถามว่าน้ำตาลจริงๆมันแล้วแต่คนชอบนะ อันนี้พี่นกจะ ตัดนิดนึงนะคะ นิดจริงๆค่ะ จึ๊บ ที่บ้านจะไม่ชอบทานหวาน ใส่เกลือลงไปนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเติมตัวพริกแล้วนะคะ เราจะใส่พริกแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้จะใส่ไม่เยอะเนื่องจากว่าน้องนาเดียทานเผ็ดมากไม่ได้นะคะ พริกที่เราซอยไว้นะคะ โรยต้นหอมลงไปนะคะ ทุกคนให้สีสันเขาสวยงาม
ใช่ค่ะ
ว้าว เจอกันเมนูต่อไปนะ